วันนี้สวนนะครับ เอามันส้มโอกินาวามาให้ทั้งถุงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีอบมันส้มกินกันง่ายๆ คุณก็ทำได้ที่บ้านนะครับ ตัดหัวตัดท้ายก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเขามีเสี้ยนไหมแก่ไหมนะครับ นี่แล้วก็ เอามีดปอกดูเนาะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะ ว่าตรงนี้มันเป็นแมงนะครับ เป็นแมงนี้คือถ้าดม ดูมันก็จะเหม็นเหม็นเหม็นสับ เป็นแมงนะฮะ แล้วก็ตัดออก ไปเลย ดมดูอีกที โอเค หั่นใหญ่ๆนะ นี่แล้วแต่เลยนะ อันนี้อยากได้แบบ อบออกมาแล้วมันจะฉ่ำๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ล้างน้ำเกลือไปนะครับ ข้อดีของการล้างน้ำเกลือก็คือเขาจะไม่ค่อยดำเห็นปะ เนื้อเขาจะไม่ดำนะ เวลาใครทำขายนะครับ ก็สีมันก็จะสวยเนาะ น่าทาน พอแช่ไปสักพักนะครับ ตอนนี้เราก็วอร์มเตารอก่อนเนาะ วอร์มเตาไฟสักประมาณ 200 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสุกยากนะครับ มัน ก็ล้างก่อน ล้างทำความสะอาดเขาก่อนนะครับ กี่น้ำก็ได้แล้วแต่ความพอใจนะครับ จนกว่าเขาจะใสก็ดูง่ายๆว่าถ้าน้ำใสก็ถือว่าสะอาดแล้วเนาะ พอล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็สะเด็ดน้ำเขาออกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาห่อฟอยล์นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นฟอยล์สำหรับอบอาหารนะครับ แล้วก็เอามัน ใส่ในฟอยล์เลยนะ ใส่ไปเลยนะครับ พอดีฟอยล์หมดนะเหลือแค่นี้ โอเค ไม่เป็นไรครับ คือไม่พอ เดี๋ยว เราจะแฮกกันนิดนึงฟอยล์ไม่พอใช่ไหมไม่เป็นไรครับ มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ นี่เลย นี่เลยใส่เข้าไปนะครับ ไอ้นี่มีไว้ทำไร ควบมันไปสิจ้า นี่อย่างนี้เลย จบไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบทางนี้เลยนะครับ อบทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสุกหรือยังนะสุกหรือยัง เอ๊ะอบอย่างนี้เลยนะโคตรเท่ ว้าวว้าวควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ก็เอาส้อมจิ้มเข้าไปเลย จิ้มลงแล้ว จิ้มลงแล้วแสดงว่าสุกแล้วนะครับเนื้อข้างในสุกแล้วแต่ยังไม่พอใจนะครับ อยากให้ข้างนอกเขาแบบแห้งๆนิดนึงแบบเกรียมๆนิดนึงเดี๋ยวจะเอาเข้าไปทั้งเปิดแบบนี้เลยนะ นี่ เดี๋ยวจะเปิดแบบนี้แล้วเข้าอบอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ไป นาฬิการ้องแล้วมาดูกันนะครับ เป็นยังไงบ้าง ว้าว นี่ มันเผา นี่หนังเขาก็จะแห้ง ใครอยากได้แห้งอีกก็ต่อไปอีกนะจ๊ะ แต่สำหรับเราพอแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะคะ มันเผาของเรานะครับ มันเผาบ้านๆนะครับ สีสวยงามน่ารับประทานนะ ขออนุญาตนะนี่ เขาจะแห้งๆนิดนึงนะครับ นี่เลยที่อยากได้นะครับ ใครอยากให้เกรียมกว่านี้ก็เอาเลยนะครับ นี่ ร้อนร้อนโอ้ยควันขึ้น เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่เดี๋ยวดูนะ ว้าว ร้อนมาก โอ้ หอม หอมมากเลย ขออนุญาตนะ สุดยอดมัน ไงทำง่ายๆได้ที่บ้านนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะ